วันนี้วันหยุดนะมานี่เลยจ้าพาหลานๆเข้าครัวนะคะ เราจะ โชว์หน่อย ผัดอะไร
ผัดแตง
ผัดแตงครับ มา วางก่อนย่าจะบอกดู ดู นี่นะ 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 นี่นะคะ นี่นะคะ
เนี่ยหนูหั่นแล้วมันได้อย่างเงี้ย
โอ้โหไม่เป็นไรค่ะ วันนี้วันหยุด หลานๆเข้าครัวกัน
ถ้าปอกเสร็จหนูช่วยพี่โต๊ดหั่นได้ไหม
ได้ค่ะ
มันมีเขียงอยู่สอง
หั่นหน่อย นี่จ้า กุ๊ก
พี่โต๊ดก็
เสร็จแล้วก็จะ ซอยหมูนะคะ
ย่า
จ้า
ย่า ย่าหนูขอร้อง
ไป
กินหมูเหมือนร้านพี่แป้งเลย
ได้3 นาทีบอกนะจ๊ะ นี่จ้าหมู เอาของในตู้มา ใกล้เสร็จยังคะหมูจะเสร็จแล้วค่ะ
จะเสร็จแล้วเหลือแตงอีก2 ลูก
นี่ หมูโอ้ยให้เห็นหน้าหน่อย ให้เห็นหน้าหน่อยครับ จ้าวันนี้มีผู้ช่วยนะคะ หมูได้แล้วเหลือแตง เอาแตงใส่นี่เลยครับผม คนปอกแตงเป็นไงมั่งแล้วเราจะใส่ไข่กี่ลูก2 ลูกไหม
ได้
2 ลูก
2 ลูก
2 ลูกเนาะนี่ เราจะใส่ไข่ด้วยผัดแตงใส่หมู แล้วก็ไข่อีก2ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว รอแตง โอ้โห
ย่ามันยังไม่ได้ล้างนะ
ได้ล้างแล้วลูก
เอาเหรอ
ถ้าล้างก็ไม่อร่อยละ เดี๋ยวจะเตรียมกระทะละ นี่ เราจะตั้งกระทะแล้วนะคะ กระทะมาแล้วเราจะเปิดแก๊ส นี่แก๊สรอ ตั้งละนี่เติมด้วยน้ำมัน ตะหลิว จ้า เตรียมฟังเสียงหมูนะคะ ระวังมือคุณด้วยนะ เอาขยับมาโอ้ยตายแล้ว
ย่าเอาเขียงอีกอันให้หน่อย
ถ้ามันลงมานี่หมดเลยนะลูก
ย่าเอาเขียงอีกอันให้หน่อย
เขียง มันไหวไหมลูกเอ้ยเขียวเขียวเนี่ย โอ้โห กินบ้างนะลูก
พี่น้าเดี๋ยวนะเอาอันนี้ใส่ ย่า
จ้า
จับแตงเอามือจับแตงใส่ได้เลย
ล้างมือยังคะ
ล้างแล้วค่ะ
โอ้กระทะร้อนแล้ว ตอนนี้ก็จะเอาหมูใส่กระทะแล้วนะคะ โอ้โห
มันต้องเห็นกระทะด้วย
ฮะ เอามาส่องกระทะให้หน่อย
พี่ก็สั่งกระทะให้ย่าด้วยหนูหั่นเลย